นึ่งวันนี้ก็ ทำปลานึ่งกินเมื่อตอนกลางวันนะคะ อร่อยมากๆเลย Welcome to eat together เด้อ มาจำมาจอ แล้วก็เมนูฝรั่งฝรั่งนะจ๊ะวันนี้หมูสันในราดซอส กับเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ and เฟรนช์ฟราย กินไปพูดไปแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวลืมชื่อลุงรายนะคะ ลุงรายหนึ่งคนเด้ออย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
Haushaltsdebatte im Bundestag bestimmt wegen der tödlichen Messerangriffe in den vergangenen Wochen. Im Mai war ein Polizist in Mannheim mutmaßlich mit einem islamistischen Plan und vor 3 Wochen 3 Tote auf dem Stadtfest in Berlin. Dringend tatverdächtig dort ein syrischer Asylbewerber. Die Reaktion der Politik: Sie will die irreguläre Migration nach Deutschland besser im Griff. Dafür will die Ampelkoalition ab morgen Kontrollen an allen Grenzen nach Deutschland. Zunächst für 6
ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจจ้า มาจ้ามาจ้ามา Welcome to Eat Together วันนี้ไม่ลืมไม่ไหลเลยนะ พี่สายดัน <laughs> อืม อืม กรอบอร่อยจ้ะกรอบอร่อย เดี๋ยวเอาข้าวแป๊บค่ะ อร่อยมากๆ ไม่กินอดใจไม่ไหวนะจ๊ะ Welcome to Eat Together เด้อ มาค่ะ มาค่ะ กับข้าวเต็มโต๊ะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ตักข้าวแป๊บหนึ่ง มาจ้า Welcome to Eat Together เด้อ อร่อย อร่อยค่ะ กินน้ำพริกหมูอร่อยค่ะ มาจ้า Welcome to Eat Together วันนี้อาหารฝรั่งอาหารไทยปนกันเลยนะจ๊ะ มาค่ะ มาค่ะ ผัดฟักทองของพี่พิมพ์ก็ยังอยู่นะ อร่อยมากๆค่ะ พี่พิมพ์ชอบกิน มาจ้ะ Welcome to Eat Together เด้อ อันนี้เป็น พี่พิมพ์ได้เห็ดมาหน่อยค่ะ วันนี้เข้าป่าค่ะ ไปได้เห็ดมานิดเดียวอ่ะ ก็เลยเอามานึ่งกับปลานะจ๊ะ อร่อยมากปลานึ่ง คล้ายๆปลา กระพงขาวบ้านเรานะคะ เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ อือหือ อาหารหวานคาวเอ้ยอาหารหวานเผ็ดมีครบค่ะ มีครบมีครบ อร่อยอร่อย อ๋อ อะไรร่วง มา อันนี้เป็นพริกคั่วพริกทอดนั่นแหละค่ะใน น้ำพริกหมูนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะลองชิมดูเผ็ดไหม กรอบกรอบจ้ะ กรอบอร่อย
Danke, Mama, war sehr lecker.
จ๋า แต่ว่า เผ็ดค่ะ ใช่ อืม มาจ้ามาจ้า เผ็ดเผ็ด มาทานปลานึ่งค่ะปลานึ่ง ใส่ซอสใส่เต้าเจี้ยวใส่เห็ดใส่แครอทนะคะอร่อยอยู่นะ เมนูหลากหลายจ้ะ Welcome to Eat Together เด้อ ไอ้วันนี้พี่สายดันไปไหนหมดจ้าไปอยู่ช่องไหนจ้า <laughs> มาจ้ามาจ้า แพท <laughs> Welcome to Eat Together เด้อนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์กดไฮไลท์